ตัวนี้นะคะเป็นไฟกันชนนะคะ ไฟกันชนของ ที เอฟ อาร์ นะคะ ตัวนี้เป็นของ Diamond นะคะ ก็คู่หนึ่งค่ะ ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เป็นข้าง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ข้างขวานะคะ อาร์ เอช ตี ไอ อาร์ เอช ตรงนี้นะคะ ก็เขาก็จะมาพร้อมกับขั้วแล้วก็หลอดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสองสาย สายตรงนี้จะเป็นสองสายนะคะ หน้าตาด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะ เผื่อที่เพื่อความแบบชัวร์เนาะ เผื่อใส่รุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อข้อมูลมาไม่ครบ โอเค ใส่รุ่นอื่นด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วัดของเราเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่วัดด้านหน้าแบบนี้นะคะ สิบหก สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่มือจับนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็จุดกึ่งกลางของน็อต น็อตยึดนะคะ ประมาณกลางๆนะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง หน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ซ้ายขวานะคะ ของไดมอนด์ค่ะ ไดมอนด์นี่ก็จะแบบ โอเค ไม่ค่อยไม่มัวนะคะ ใช้ได้นานไม่มัว